สวัสดีครับผมสวัสดีเพื่อนสมาชิกทุกท่านครับที่ก็ติดตามในช่องเตอร์เด็กเลี้ยงวัวทำสวนทุเรียนต้นน้อยครับ วันนี้ยี่สิบ เจ็ด นะครับพฤศจิกายน ตอนนี้ก็ประมาณเก้าโมงเช้าครับแต่เพื่อนๆครับตอนนี้แถวบ้านผมก็ฝนตกหนักนะครับน้ำท่วมหลายพื้นที่ ครับผมก็ง่ายจากการลงคลิปไปสักพักหนึงครับ วันนี้ผมพามาดูเพื่อนๆทุเรียนแปลงนี้ครับ สี่ปีกว่าๆครับ ก็ดีของทุเรียนยกโคกใช่ไหมครับ เดี๋ยวผมพามาดูก็ดีของทุเรียนยกโคกกับเพื่อนๆครับ ทุเรียนแปลงนี้ครับปลูก นะครับประมาณ เป็ดคูณเป็ดนะครับ กา โคกที่ยกกระตุ้งประมาณนะครับเป็ดทิป นะครับ เป็ดทิปเซนนะครับ เพื่อนๆดูครับว่าข้อดีของการยกโคกนะครับ นี่เลยครับเพื่อนเพื่อนดูน้ำท่วมกั้งเลยนะครับ นี่คือน้ำท่วมกั้งนะครับ นี่คือส่วนยางพาราเขาครับแล้วก็ โคนยางพาราแล้วก็มายกโคก ปลูกทุเรียนครับนี่เพื่อนๆดูครับ น้ำท่วมกั้งครับนี่เลยครับ อ่าด้านหน้านู้นจะเป็นอีกอาหนึ่งอายุนะครับไม่ใจเต่ากันเรียนนี้ อายุไม่เต่ากันนะครับตรงนู้นด้านหน้านู้นปลูกโคนนะครับ นี่คือข้อดีของการยกโคกกับเพื่อนๆยกโคกน้ำไม่ท่วมโคนครับ นี่ก็น้ำกั้งอยู่ประมาณสามที่วันเลยครับ ด้านนู้นก็เป็นกู้น้ำกับน้ำข้าวจากข้างนอกมาครับ กาโกนไม่หนาวแน่นอนครับแต่วันนี้ก็ ข้อเสียของมันก็คือเนี้ยครับถ้าน้ำท่วมแต่บริเวณนี้นะครับในโรงร่วนก็มีน้ำครับแต่ว่า ถ้าเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำเราก็ไม่รู้จะทำยังไงกับเพื่อนๆนี่ก็คือข้อดีของการยกโคกกับทุเรียน พอยกโคกไปแล้วเนี่ยโกนก็จะรุ่งนะครับอ่านี่ครับโกนก็จะรุ่ง นะครับก็ขุดดินนะครับให้เป็นขุดดินจากในให้เป็นกู้นะครับแล้วก็เอาดินมาทำเป็นกุกนะครับ ก็ทุเรียนแบบนี้ก็เจ็ดร้อยกว่าต้นครับ แต่ยกโคกตั้งตั้งแปลงนู้นตั้งแปลงนี้ด้วยนะครับก็ นี่ครับข้อดีของเขานะครับว่าทุเรียนยกโคกเนี่ย ช่วงน้ำท่วมนะครับ ดับรองว่าถ้าน้ำท่วมไม่มากเนี่ย ก็รถปลอดภัยครับแต่ถ้าว่าท่วมพิษธรรมชาติก็คือที่ไม่เคยท่วมมาก่อนคือท่วม อ่าปิดหูปิดตานั่นนั่นเนี่ยครับก็ อาจจะไม่รอดแต่ว่าตามที่เรา สังเกตมานะครับแต่ละปีว่าท่วมเตรียมไหนเราก็ยกให้สูงขึ้นนะครับ ถ้าท่วมกูนนี้ครับผมว่าที่อื่นก็จมหมดนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เตี้ยว บ้านป้มตามตรงเตหน้าก็น้ำเต็มหมดแล้วครับนี่ครับ นั่นเป็นจากนั้นจะเป็นกู้นะครับเป็นกู้เราขุดกู้แล้วน้ำมาเอาโกเอาดินมาทำโกกนะครับ ก็จะเห็นว่าน้ำนี่ครับ ท่วมเนี่ยนะครับท่วม บางทีก็ ไม่ตึงแต่มันไม่ตึงโคนนะครับไม่ตึงโคนไม่ตึงโคนแน่นอนครับ ทุเรียนก็ที่ปีนิดๆเลยครับได้ผลผลิตไปหนึ่งรอบนะครับตรงนี้ เล่ครับมามนะครับสี่ปี สี่ปีเกือบห้าปีแล้วไม่ใช่สี่ปีนิดๆครับโอ้โทษครับ อ่าครับนี่ครับ มีความสวยงามครับ ทุเรียนก็ ยอดตีร่องครับกำลังเอายอดตีร่าม นะครับนี่ก็ทำ อ่าวันนี้ก็ก้าวมา กวาดหญ้ากลางกู้นายก็ครับ อ่าอันนี้ไม่ใช่ส่วนของผมนะครับนะ นี่ไม่ใช่ส่วนของผม ก็ นี่ครับ ช่วงฝนฝนก็ เราก็ ดูแลไทยโกนนะครับอย่าให้รกจนเกินไปนะครับ พยายามเควกไอ้โล่งบางนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก้นก้นมันจุกกับทางปากใต้ แต่ผมก็ไม่ได้ลงคลิปให้เพื่อนเพื่อนได้รับชมเลยครับส่วนเองที่ใต้เพื่อนเพื่อนรับชมก็ไม่ได้ขึ้นมาเลยครับช่วงนี้ นะครับเราต้อง นะครับเพราะว่าก้นมันตกนัดครับตั้งแต่ก้นตกนัดผมไม่ได้ไปเลยครับ นี่ครับตอนทุเรียนแปลงนี้โชคดีนะครับไม่มีอาการป่วยเลยนะครับผมเขาไม่มีกับอาการป่วยเลยนะครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาครับเพื่อนๆครับขอบคุณมากๆครับ